ผมบอกไม่เปลี่ยนแปลงก็จบแล้ว
จนกว่าจะมีการเลือกตั้งไหมคะ
ไม่รู้มันจะเลือกเมื่อไหร่อ่ะคุณบอกมาเลยเปลี่ยนแปลงจะถามอะไรอ่ะ
แล้วแล้ววันที่ประชุม
ว่าไง
ท่านท่านจะแถลงข่าว
ฮะ
ผลการประชุม
ไม่มีอะไร เดี๋ยวให้โฆษกพรรค โฆษกพรรคพูดนะ เรียบร้อยเรียบร้อย เราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
โอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนี่คือปีหน้าเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะท่าน
ก็แล้วแต่คุณจะคิดนะ ผมบอกไม่เปลี่ยนแปลงก็จบแล้ว
จนกว่าจะมีการเลือกตั้งไหมคะ
ไม่รู้มันจะเลือกเมื่อไหร่อ่ะคุณบอกมาเลย
เพราะว่าต้องหลายพรรคก็เตรียมตัวอย่างพรรคเพื่อไทยเขาก็เปิดตัวพรรคก้าวไกล
ก็ก็ก็ผมก็ไปถามพรรคที่เขาเตรียมตัวสิจะมาถามพรรคที่ผมไม่เตรียมตัวได้ไงเรา
ตอนนี้เตรียมตัว
อ่า ใช่ป่ะ
ตอนนี้
อ่าก็ผมบอกว่าผมไม่เตรียมตัว นะ
สรุปว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาพรรคต่อไปใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงจะถามอะไรอ่ะ
แล้วแล้ววันที่ประชุมมีการพูดคุยเรื่องโครงสร้างยังไงบ้างคะ
อ๋อพูดพูดเรียบร้อยเดี๋ยวให้โฆษกเขาชี้แจงนะ
แล้วมีการปรับให้แต่ละคนเขามีบทบาทเพิ่มเติมไหมคะท่านรอง
ไม่เอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาเท่านี้เท่านี้พอแล้ว ถามอะไร
ระวังด้านหลังนะครับ หัวหน้าคือคือพรรคประชาชน
เดี๋ยวผมขึ้นรถไม่ได้
หัวหน้าครับแต่ละกลุ่มพรรคที่อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้
ได้
เคลียร์จบยังครับท่านประธาน
ที่ ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดแล้วทุกอย่างจบหมดแล้วฮะเรียบร้อยดี ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ตกลงโครงสร้างต้องมีการปรับไหมคะ
ก็ก็ มันไม่มีอะไรนะฮะมีการปรับโครงสร้างภายในแค่นั้นเอง ที่ให้มันเรียบร้อยก็ดีแบบนี้ครับโอเคฮะ
ปรับยังไงบ้างอะคะ
ก็คงเดี๋ยวลองรอดูตอนนี้ต้องต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับ
มีการเคลียร์ใจระหว่างท่านธรรมนัสกับกลุ่มสาม
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกอย่างจบหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับครับ
โครงสร้างที่จะปรับนี่มีรูปแบบเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีก็เป็นธรรมดาในเรื่องของพรรคที่เขาเขามีโครงสร้างธรรมดาที่ตั้งกันแต่เพียงอันไหนที่มันจะมีเพิ่มเติมอะไรต่างที่มัน
มีคนใหม่เข้ามาเพิ่ม
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีจบหมดฮะ
คุยอะไรกันเป็นชั่วโมงคะท่าน
โอ้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะทุกอย่างก็เขาจำเข้าใจกันเรียบร้อยหมดแล้วฮะทุกอย่าง
คือหลักๆวันนี้คือเคลียร์ใจกันใช่ไหมคะ
แค่นั้นเองจบแล้วฮะไม่มีอะไร
จะจะไม่มีข่าวลักษณะนี้ออกมา
ไม่มีไม่มีไม่มีนะจบแล้วฮะหมดเรียบร้อยแล้วตามที่หัวหน้าพรรคนั่นทุนชี้แจงนะฮะจบหมดนะ
กับกับท่านนายกจะมีปัญหาไหมคะ
โอเค แค่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรท่านนายกก็ไม่มีไม่มีแน่นอน
ถ้าถ้าประวิตรก็ยังหนักแน่นจะเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็ดีทุกอย่างจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องห่วง นะฮะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้าครับ
ต่อ เลขาจบแล้วใช่ไหมฮะ ท่านครับนิดเดียวครับจบไหมครับปัญหาวันนี้ ยังคงดำรงตำแหน่งเลขา
เดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้านะครับ
ท่านยังท่านยังเป็นเลขาอยู่ไหมครับ ยิ้มยิ้มอย่างนี้เป็นเลขา
เดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้านะครับ
เป็นเลขาอยู่ไหมครับท่าน
เดี๋ยวไม่ทันขึ้นเครื่องขอบคุณมากครับ
ไปไหนครับท่าน
ไปไหนคะท่าน
แล้ว
ไปด้วยกันไป
ไอ้นะ
ไปด้วยกันไป
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ใหม่ใหม่ท่านท่านอะไรนะฮะเป็นเลขาอยู่นะครับ
เดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้าท่านหัวหน้ากำลังลงมาฮะ
ยังเป็นยังเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ไหมครับ แสดงว่าทำงานอยู่นะท่านตอนนี้
ท่านหัวหน้ากำลังลงมาครับเดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้านะครับ
ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไหมครับ
เดี๋ยวฟังจากท่านหัวหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปร้อยเอ็ดครับ
ไปไหนครับ
ไปไปทำบุญครับ ครับ ไปธุระครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ระวังรถรถนะครับผม
ทะเลาะกันระหว่าง
วางเท้านะครับ ไม่มีครับไม่มี ระวังระวัง
ยืนยันความสัมพันธ์ไหมคะท่านนักการเมือง
วางเท้านะวางเท้านะ